นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งได้กล่าวถึงกรณีการเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักรระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งพบปัญหาเกี่ยวกับเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตที่กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักรมีการสลับรูปถ่ายกันระหว่างผู้สมัครซึ่งเอกสารถูกส่งมาจากกรุงเทพมหานครเบื้องต้นได้ดำเนินการแก้ไขอย่างถูกต้องและจัดส่งไปยังผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอีกครั้งโดยได้ติดตามจากผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งว่าได้รับเอกสารที่ถูกต้องแล้วและอีกกรณีที่กรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาที่เอกสารผู้สมัครสองพรรคการเมืองมีรูปถ่ายเหมือนกันซึ่งความผิดพลาดเกิดจากระบบการจัดพิมพ์โดยฝากถึงผู้ใช้สิทธิ์สามารถตรวจสอบความถูกต้องเพื่อใช้ในการเปรียบเทียบข้อมูลจากแอปพลิเคชัน Smart Vote โดยกรณีทั้งหมดนี้กกต.ไม่ได้นิ่งนอนใจเมื่อทราบสาเหตุแล้วได้ดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องและรวดเร็วที่สุด
คือที่เราพบนี่นะครับ อย่างกรณีลอนดอนเราก็ได้แถลงข่าวไปแล้วนะครับ ว่ามีการสลับรูปกันจริงที่เราส่งไปถึงกรุงเทพแต่เราก็ได้แก้ไขด้วยการทำให้มันถูกและส่งไปยังผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ลงทะเบียนไว้ที่อังกฤษทุกๆท่าน แล้วก็ได้ติดตามว่าได้รับอันที่ถูกต้องแล้วนะครับ เวลาจัดพิมพ์อะไรพวกนี้มันอาจจะมีปัญหา ซึ่งอันนี้เราก็ได้แก้ไขแล้วนะครับ
ด้านนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้เชิญสื่อมวลชนผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติผู้แทนสถาบันส่งเสริมการวิเคราะห์และบริหารข้อมูลขนาดใหญ่ภาครัฐและผู้แทนบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติร่วมหารือและซักซ้อมการเชื่อมต่อระบบผลคะแนนเลือกตั้งเพื่อนำเสนอรายงานผลคะแนนเลือกตั้งสสอย่างไม่เป็นทางการหรือ อี ซี ที Report วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและมีประสิทธิภาพซึ่งประชาชนสื่อมวลชนผู้สมัครรับเลือกตั้งและพรรคการเมืองสามารถติดตามการรายงานผลคะแนนได้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปผ่านช่องทางเว็บไซต์รายงานผลคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างไม่เป็นทางการ เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทั้งนี้ยืนยันว่าการนับคะแนนมีความโปร่งใสตรวจสอบได้และการรายงานผลจะมีความรวดเร็วมีความถูกต้องแม่นยำกว่าการรายงานผลแบบเดิมโดยคาดว่าจะสามารถรายงานผลคะแนนเลือกตั้งสสอย่างไม่เป็นทางการครบถ้วนทุกเขตเลือกตั้งได้ภายในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันเลือกตั้ง ขณะที่พลตำรวจโทนิธิธร จินตกานนท์โฆษกศูนย์รักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยการจัดการเลือกตั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่า สถิติการทำลายป้ายหาเสียงสูงขึ้น ขณะนี้มีผู้ถูกจับกุมแล้วจำนวน เจ็ด ราย สาเหตุมาจากการเมาสุรา และอีก สี่สิบแปด ราย เป็นผู้วิกลจริต
การโฆษณาชักชวนไปในสิ่งที่ทำให้การเลือกตั้งหรือทำให้เกิดบัตรเสียเนี่ยผมว่าไม่น่าจะถูกต้องมันจะเข้าข่ายข้อมูลเป็นเท็จนะอาจจะคึกคะนองนะเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะต้องเรียกมาเตือนนะถ้าเข้าข่ายในเรื่องของไปสนับสนุนให้ทำบัตรเสียเนี่ยผมต้องถามทางกกตมันนอกเหนือกฎหมายที่กำหนดนะไปชวนในโซเชียลแล้วบอกให้ไปการูปหัวใจผิดในหลักการของการรณรงค์การเลือกตั้งแน่นอน
นอกจากนี้พลตำรวจโทนิธิธรยังกล่าวอีกว่า ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ตรวจความพร้อมในด้านต่างๆ โดยในวันนี้จะมีการทดสอบและให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจในการเลือกตั้ง พร้อมกำชับให้วางตัวเป็นกลาง หากประชาชนพบเห็นสิ่งผิดปกติในการเลือกตั้งสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนคณะกรรมการเลือกตั้ง หนึ่งสี่สี่สี่ สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นันนภาแสนตุ้ม รายงาน